โอ้ย กูซังอีนี่เถอะวะ บ่ถืกชะตา
กูกะซังมึง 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 มึงมีหยังให้กูบ่ซัง มึงเกลียดกู กูเกลียดมึง เท่ากันหารครึ่ง ไม่มีใครได้เปรียบ คนอย่างมึงก็ไม่มีอะไรให้กูได้ชอบ กูกะซังมึงคือกัน อีขี้ข้า เห็นเงามึงกูกะซัง ย่างกายกูกะซัง ได้กลิ่นขี้แร้กูกะซัง เห็นปลายผมมึงกูกะซัง ขยิบตากูกะซัง หายใจกูกะซัง เฮ็ดหยังกูกะซัง ใส่เสื้อลายกูกะซัง แม่นมึงสินั่งนอนหลับจั่งใดกูกะซังคือเก่า มึงคิดว่ากูชอบมึงเหรอ ฮะ มึงเกลียดกู กูเกลียดมึง ใครเกลียดกัน เราเกลียดกัน มึงเข้าใจไหม กูต้องหาแคร์ไหม มึงเกลียดกู กูก็เกลียดมึง เสมอกัน พ่อแม่กูสอนมาว่า ทุกอย่างต้องเสมอกัน มึงไม่มีสิทธิ์เกลียดกูได้คนเดียวแน่นอน ใครเกลียดกู กูเกลียดมัน ไอ้เหี้ย หนังแตด นอแตด วิปลาส สันดาน เบิ่งยิ้มออก ยิ้มออกบัดนี้ กูแฮงซัง แฮงยิ้มออก กูแฮงซัง มึงมีความสุข กูแฮงซัง หันหน้ามาเบิ่ง กูแฮงซัง เย้า